ตัวการอยู่ข้างหลัง
สมัยที่เจ๊อกหักใหม่ๆขับรถ มึงเชื่อไหม
เชื่อ
กูขับรถอยู่รถ สมัยที่กูขับรถเนี่ยกูเคยขับรถกระจอกแล้วกูเพิ่งมารวยกูขับรถเบนซ์ ผัวกูเนี่ยผัวเก่าเนี่ยพ่อไอโซเฟียเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์รถวิบากเนี่ยเฉี่ยวอย่างเงี้ย น้ำตากูไหลฟึบ กูจอดซ้ายขับต่อไม่ได้เปิดวิทยุ มันมีเพลงไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอไอสัตว์ขับต่อไม่ได้ ตำรวจมาจอด กั้นเลยทำไมขับต่อไม่ได้รถเสียกูบอกไม่ใช่กูเห็นผัวเก่า และไอ้เหี้ยผัวเก่ากูก็จอดรถตรงแมคโครตรงนี้เขาเรียกแมคโครอะไร ไอ้ตรงเมืองทองอะ ตรงเมืองทองตรงนี้ตรงเมืองทองอะ ผัวเก่ากูก็จอดผัวเก่ากูเดินลงมาถามว่า เธอเป็นไรไหม เธอโอเคเปล่ากูบอกมึงไปซะไอ้สัตว์ รถติดหมดแล้วไอ้เหี้ย กูเนี่ยลืมหมดเลยตัว N ตัว P เนี่ยกูขับต่อไม่ได้และ แม่สุ ขึ้นมาเมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยนท่านั้นกูร้องไห้โฮ รถวิบาก ซูซูกิ 60,000 กว่าบาทกูขับเบนซ์8 ล้านกว่าบาทเขายังไม่เอากูเลย เขาลงมาถามกูว่าเป็นไรไหม กูบอกว่าไม่เป็นไร ต้องเสือก ไปซะไอ้สัตว์ เขาลงมาถามว่าเป็นไรไหมเขาบอกว่า เธอ เป็นไรเปล่า กูบอกไม่เป็นไร เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามากูจำได้เลยไม่เกิน2 ปีนี้หรอก ถึงจุดเปลี่ยนกูร้องไห้ มึงเชื่อกูตอนนี้ กูไป มีหุ้นส่วนอยู่ในร้านเหล้าร้านหนึ่งซึ่งต้องใช้หลายล้านบาทมาก กูหุ้นแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองกูใช้หลายล้านบาท ก็วันเปิดร้านเหล้าเขาก็ถ่ายรูป แล้วก็บอกว่าน้องพิมพ์มาไหม กูเห็นผัวเก่ากูนั่งอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยขับมอไซค์เนี่ยนั่งอยู่ในร้านเหล้า แอะเลยเย็ดแม่ บอกอุ้ยไม่ไปหรอกต่ำช้า